สรุปข่าวกิจกรรมเทศบาลตำบลแม่ระมาดระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางนงครานสุริเมือง ประธานสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ร่วมกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีวางพานพุ่ม และพิธีถวายบังคม พิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า และพิธีจุดเทียนเพื่อสดุดี พระเกียรติคุณ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมอำเภอแม่ระมาดเทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณลำห้วยคะเนจื้อหมู่ที่ เจ็ด ตำบลคะเนจื้อ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากนายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัด ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงาน โครงการขุดลอก และทำคันกั้นน้ำในลำห้วยแม่ระมาด ชุมชนนกแลหมู่ที่สอง และชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ห้า เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาดสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตาก สาขาแม่สอด ได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ยุติธรรมชุมชน เทศบาลตำบลแม่ระมาด เพื่อชี้แจงบทบาทและภารกิจของศูนย์ยุติธรรมชุมชน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น รับฟังปัญหาอุปสรรค และแนวทางการดำเนินงานของศูนย์ยุติธรรมชุมชน เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการ ในการแก้ไขปัญหา และสนับสนุนการทำงาน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาดนายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล และข้าราชการ ได้เข้าร่วมการประชุมสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด สมัยสามัญ สมัยที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมชั้นสาม สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายธนากรทวีคูณ นายช่างโยธาชำนาญงาน รักษาการผู้อำนวยการกองช่าง ได้นำเจ้าหน้าที่จากกองช่างเทศบาลตำบลแม่ระมาด ลงตรวจสอบพื้นที่ถนนเฉลิมพระเกียรติ ตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าเขตเทศบาล จนถึงตลาดสดเทศบาล โดยกำหนดรายละเอียดลงในแบบแปลน เพื่อเตรียมความพร้อมดำเนินการก่อสร้างถนนในเส้นทางดังกล่าวต่อไป นายธนวัฒน์ กงภูธร นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร จิตอาสา ตามโครงการปลูกป่า และป้องกันไฟป่า ณ โรงแรมตากอันดามันรีสอร์ท อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นางจุรีพร หงสะแก้ว เจ้าพนักงานธุรการ จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้เข้าร่วมอบรมการใช้งานแอปพลิเคชันพ้นภัย เพื่อเป็นการขับเคลื่อน และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานแอปพลิเคชันพ้นภัย ซึ่งเป็นระบบฐานข้อมูลภัยพิบัติ และระบบภูมิสารสนเทศ เพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในระดับท้องถิ่น และระดับพื้นที่อำเภอแม่ระมาด ณ ห้องประชุมชั้นสอง อำเภอแม่ระมาด นายธนากรทวีคูณ นายช่างโยธาชำนาญงาน รักษาการผู้อำนวยการกองช่าง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและควบคุมงาน ให้เป็นไปตามแบบแปลน โครงการก่อสร้างบ่อซับน้ำดิบบริเวณลำห้วยแม่ระมาด ข้างหอถังสูงหมู่ที่สาม ตำบลแม่ระมาด นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดได้มอบหมายให้นางสาวยุรณีนามกร หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมชั้นสอง อำเภอแม่ระมาด งานสวนสาธารณะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ วัดดอนมูลหมู่ที่สาม และภายในบริเวณวัดดอนแก้วหมู่ที่หก ตำบลแม่ระมาด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดตลาดสด ส่งน้ำอุปโภคบริโภค และรดน้ำต้นไม้ ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก